สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสาระคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของนายชัยพลที่เขามีการเดินแสวงบุญไปพระธาตุพนมนะครับก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าเขาก็ทำในสิ่งที่อ่าก็คือมันเป็นการแสวงบุญนะครับมันอาจจะเป็นดูเรื่องดีใครสายศรัทธาก็อาจจะช่วยเขาได้แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ มันก็มีอะไรที่ไม่ถูกต้องหลายๆอย่างหลายคนก็มองว่าเอ๊ะไอการเรี่ยอะไรเงี้ยได้ขออนุญาตหรือยังแล้วเกิดว่าคนอยากจะทำบุญเนี่ยไปทำบุญกับนายชัยพลแล้วเงินมันจะไปถึงวัดเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า ก็มันก็จะมีอะไรแปลกๆนะครับ แล้วก็เรื่องการไลฟ์สดเนี่ยก็มีแบบว่าก็น่าจะมีคนช่วยเรื่องของการซื้อสติกเกอร์เงินแล้วเงินก็เข้านายชัยพลพูดง่ายๆหลายคนก็มองว่ามันดูแล้วอาจจะไม่โปร่งใสแล้วก็อาจจะเป็นการอ้างชื่อวัดพระธาตุพนมแต่จริงๆคือเขาไปจริงๆเขาจะเขาก็ไปพระธาตุพนมนะครับเพียงแต่ว่าหลายคนบอกว่าก็เอาชื่อมาอ้างเพื่อให้ตัวเองดูดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็มีการจี้ให้ตรวจสอบนายชัยพลโดยทนายสมเกียรตินะครับ อันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามนั้น แต่คราวนี้เรามาฟังทาง เอฟ ซี ของเขาบ้าง ซึ่ง เอฟ ซี ของเขาก็มาชี้แจงนะครับว่า เอาเรื่องนี้มันโปร่งใสนะ <laughs> ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับว่าใครจะเชื่ออาจจะเชื่อทั้งฝั่ง เอฟ ซี ของนายชัยพลหรืออาจจะ เชื่อโซเชียลแต่จริงๆแล้วก็ต้องดูข้อมูลกันไปว่ายังไง ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบแล้วข้อมูลมันชัดเจนว่านายชัยพลทำถูกนะก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกผิดขั้นตอนเนี่ยมันเหมือนเป็นการเรี่ยไรหรือหลอกลวงก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ คือ เอฟ ซี ของเขาเนี่ยเราจะเชื่อเลยก็ไม่ได้เพราะว่าแน่นอน เอฟ ซี เขาก็ต้องเข้าข้างเขาเขาบอกว่ามีคนถวายเงินแต่ชัยพลให้โอนเข้าบัญชีวัดพระธาตุพนมเลยถือว่าถูกต้องแล้วค่ะนี่ก็คือสิ่งที่ เอฟ ซี เขาชี้แจงนะครับว่าก็จะมีคนจะให้เงินแหละแต่นายชัยพลไม่เอาก็ให้โอนเข้าบัญชีวัดประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ดูใน ไลฟ์หรือในวิดีโอของทางฝั่งเขานะครับมันคือทางฝั่งเขาเนี่ยมันจะมียูทูบเบอร์เยอะแล้วก็มีคนเอาคลิปไปลงซึ่งมันจะเป็นน่าจะเป็นยูทูบเบอร์ของฝั่งเขาแหละเหมือนคุยโทรศัพท์กับพวกสายบุญประมาณว่าอ่าก็คือเขาพูดประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณพี่เนี่ยจะช่วยจะจะทำบุญหรืออะไรประมาณนี้ก็ให้โอนไปที่บัญชีวัดเลยหรือถ้าเกิดว่าจะให้นายชัยพลติดบุญ <laughs> อะไรก็ไม่ทราบนะครับจะให้ลุงพลติดบุญหรือนายชัยพลติดบุญเนี่ยก็โอนมาทางหนูก็ได้นี่คือสิ่งที่เขาพูดแล้วคนที่พูดเนี่ยก็คือโทรศัพท์คุยอะไรกับใครอยู่นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะโปร่งใสหรือเปล่าเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยคือยูทูบเบอร์แต่ว่าคุณบอกเขาเนี่ยแค่ให้โอนมาทางคุณเลยก็คือมันแล้วแต่สะดวกมันก็มีสองทางเลือกคือโอนไปที่วัดหรือโอนมาทางที่ยูทูบเบอร์เลยอันนี้มันก็ดูไม่ดีแล้วแล้วก็มีการพูดต่อนะครับว่าเอ๊ะพี่มีไลน์หนูยัง <laughs> เหมือนว่าจะคุยไลน์หรือว่าอะไรกันด้วยซึ่งตรงนี้หลายคนก็ไม่สบายใจมันก็อาจจะดูไม่โปร่งใสคือก็น่าจะมีทางเลือกเดียวไปเลยเพื่อที่ให้มันสะอาดโปร่งใสชัดเจนก็คือโอนเข้าบัญชีวัดแต่พอมาพูดลักษณะว่าถ้าติดบุญนี่ก็ให้โอนมาทางบัญชีหนูมันก็เลยดูไม่ดีแล้วหลายคนก็มองว่าแน่นอนมันเราไม่รู้ความจริงเขาทุกอย่างหรอกว่าเขาโอนไปบัญชีว่าเขาเนี่ยให้ทางผู้สายบุญเนี่ยโอนเข้าบัญชีวัดจริงหมดทุกคนหรือเปล่าหรือเขาอาจจะให้โอนอย่างนี้จริงแล้วเขาเนี่ยได้เงินจากตรงนี้หรือไม่ไม่มีทางที่เขาจะบอกหมดแล้วก็ก็แน่นอนนะครับว่า อาจจะไม่ค่อยมีใครเชื่อใจสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆนะครับวิธีเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียนหรืออะไรแล้วก็คงจะต้องตรวจบัญชี ตรวจสอบบัญชีธนาคารของทุกคนที่มีส่วนร่วมในการเดินแสวงบุญนะครับยูทูบเบอร์เนี่ยเยอะเลยหลายคนเนี่ยก็ตรวจสอบบัญชีให้หมดว่ามีเส้นทางการเงินยังไงรวมไปถึงตัวนายชัยพลด้วยก็จะได้รู้นะครับว่าช่วงที่มีการเดินทางแสวงบุญเนี่ยคนที่อาจจะได้เดินเดินร่วมกับนายชัยพลนะครับหรือคนที่ขับรถแล้วก็อาจจะมีไลฟ์ไปเนี่ยทุกคนนะครับที่อยู่ในร่วมร่วมกับในกลุ่มนี้กลุ่มคณะเดินทางนี้นะครับก็ลองตรวจสอบบัญชีดูก็ได้ว่าจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ